เพราะว่าตอนกลางวันกินไปยังไม่ย่อย ยังไม่ย่อยเลยอาหารยังไม่ย่อยเลยอาหารยังไม่ทันย่อยเลย นี่คือความตั้งใจของโลก
ต้องหาแจง
เนาะ
เนี่ยอยู่นี่
อะไร
ทำอะไรครับ
ไลฟ์สดไง
อุ้ยขายหมดแล้ว
เออถ่ายมาแล้วตรงไหนแล้ว
ขอบคุณครับยืมช่องแฟนไลฟ์
เออ เออเออเออ
ขายหมดแล้วน่ารักที่สุด
เออเก่งเก่งมาก
เดี๋ยวลูกค้าใหม่เยอะเลยนะ
เออดีดี
ดีมากเดี๋ยวนวดให้เลยให้ยืมช่อง คนดูเป็นพันเลยนะ
เออเก่งเก่งเก่ง
ขอบคุณครับจะออกไปไหนไหมเนี่ย
เก่งเก่ง ถามมากอีกแล้ว
โอ้ย
เพิ่งด่าคนในไลฟ์อยู่อย่า
จะได้เตรียมตัวเลย
อย่าถามเยอะถามมากถามอะไรกัน
เดี๋ยวจะพาไปกินอะไรสักอย่างเนี่ย
อืม
อ๋อร้านไอเนี้ยนะไอร้านอะไรนะ ไอตรงบขสอ่ะเขาเปิดถึงห้าทุ่ม
อืม โอเค
อะไรอ่ะ
ชื่อร้านอะไรวะเดี๋ยว
ต้มอะไรก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่มันเป็นร้านขนมปังอร่อยแต่ลองไปกินดูไม่เป็นไรอ้วนวันหนึ่ง
พระอาจารย์แล้วไปกรุงเทพสิบเก้าเช้าหรือว่าสิบแปดเย็น
สิบแปดสิ
สิบแปดเย็นใช่ไหม
ใช่พรุ่งนี้ต้องไปแล้ว
จะเตรียมเสื้อผ้าไว้ไงผมไม่ได้ซักเลยซักของอาจารย์
ยืมช่องไลฟ์เท่ากับจะยึดช่องโอ้ช่องนั้นไม่ได้ไลฟ์เลยทุกคน นางไลฟ์ไปเถอะดิฉันไม่ได้ไลฟ์ช่องนั้นช่องชุดเขียวเพราะว่ามันปักตะกร้าไม่ได้ดิฉันก็ทิ้งไว้ฟรีๆเอาไปไลฟ์ได้เลยขอแค่อย่าทำช่องบินอย่างเดียว <laughs> ไม่ห่วงเลยค่ะ ขอแค่อย่าทำช่องบิน <laughs> ทุเรียนมีอยู่ไหมไม่ได้เอาไม่เอาตะกร้าขึ้นค่ะเพราะว่าอ่าเด็กไม่อยู่ เด็กไม่อยู่เด็กไม่อยู่ เด็กไม่อยู่เด็กเขาไปเที่ยวกันเขาไปตกปลาที่ระยองกัน เขาไปเที่ยว ตกปลาตกหมึกที่ระยองกันก็เลยหยุดขายของหยุดขายของไปก่อนค่ะ หยุดขายของไปก่อนไม่ได้ไปโหนค่ะไม่ได้ไปโหนประเด็นไม่มีอะไรแล้วก็พี่หนุ่มสรุปแล้วเนี่ยพี่หนุ่มสรุปแล้วและดิฉันก็ไม่ได้เป็นผู้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงเลยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง อืมก็ควรจะเอาผู้ที่เกี่ยวข้องเขาไปพูด ให้โอกาสชี้แจงกันกันอะไรว่ากันไปตามหลักการและความถูกต้อง นะอืมถูกก็ว่าไปตามถูกผิดก็ว่าไปตามผิด บ้านอะไร บ้านอ่าสันหน้ายกให้ใครคะไม่มีรูปเออเนี่ยมันก็จะมีคนประเภทแบบนี้แหละ เฮ้ยกูเหนื่อย กูเหนื่อยยกให้ใครก็ไม่ได้ยกให้มึงแน่นอนละค่ะมึงไม่ต้องมาเดือดร้อนหรอกมึงจะไปเดือดร้อนทำไมเขาจะยกให้ใครกูจะยกให้ใครก็เรื่องของกูมันเป็นเรื่องของอนาคตมึงจะต้องมาอยากรู้เรื่องชาวบ้าน บ้านนี้ไปอยู่แล้วไปอยู่บ้านนู้นบ้านนี้ใครอยู่กูจะต้องมานั่งตอบมึงไหมมันเป็นเรื่องส่วนตัว การจะให้กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินในทรัพย์สินกับใครมันเป็นเรื่องส่วนตัวมึงไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกูกูจะต้องเล่าให้มึงฟังทุกเรื่องกันไหมเนี่ย มารยาทพวกมึงนี่ก็ สันดานป้าข้างบ้านอีกแล้ว เรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องส่วนตัวมันไม่ใช่เรื่องที่กูต้องมานั่งตอบให้พวกมึงฟังทุกเรื่องว่าเรื่องนี้เรื่องนั้นถามเรื่องที่มันมีประโยชน์สาธารณะ บางเรื่องถ้าไม่พูดก็แสดงไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่เออบางเรื่องถ้าเราไม่พูดมันก็แสดงว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวมันเป็นเรื่อง private เรื่องส่วนตัวเรื่องสมบัติเรื่อง เรื่องอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกับใครอ่ะมันเป็นเรื่องส่วนบุคคล ใช่ไหมไปไปเล่าคนอื่นฟังทำไมอ่ะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนตัวมากๆเรื่องไหนที่เป็นเรื่องส่วนตัวมากๆก็เราก็ไม่จำเป็นต้องพูดให้คนอื่นฟังใช่ปะล่ะหรือเปล่าหรือว่าอะไร เดี๋ยวต้องมานั่ง คุณเป็นใครคะเป็นทนายความดิฉันเหรอดิฉันต้องมานั่งแจกแจงให้ฟังว่าดิฉันจะทำพินัยกรรมยกสมบัติให้ใครอะไรให้ใครมันไม่ใช่บางเรื่องมันไม่ใช่มันไม่ได้มันเป็นเรื่องส่วนตัวมันเป็นเรื่องทรัพย์สินเรื่องอะไรมัน มันไม่ได้ค่ะมันไม่ได้ มันไม่ได้ค่ะมันไม่ได้ อันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวโอ๊ย หล่อนก็เนาะอยากรู้กันทุกเรื่องอืมไม่ได้ตอบเลยนะ น้ำฝนไปนี่จะไปกินขนมปัง เร็วเตรียมตัวเดี๋ยวไปรับ ขนมปังบคส ลูกนอนหรือยัง ไปกินละขนมปังบคส ร้านร้านนมขนมปัง ไปเร็วเตรียมตัว ใช่ <laughs> ไปเร็วเร็วเตรียมตัวเลย เออให้มันว่องไว <laughs> กันร้านเขาปิดห้าทุ่มโน่นเออ เบื่อคนมีลูกมีผัวไปไหนก็ไม่ค่อยได้ คนมีลูกมีผัวไม่ค่อยไปไหนไม่ค่อยได้ อืม ไป ทุกคนฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ ฝากกดติดตามช่องนี้ มันอยู่ในบคสนะเออร้านอยู่ในบคสอ่ะมันเขาชื่อร้านอะไรวะอะไรอะไรแต่อย่างหนึ่งเป็นร้านร้านแต่ว่าเขาขายมีมีมีนมมีนมสดมีขนมปังอ่ะอยากกินอ่ะ อยากกินอ่ะ อยากกินขนมสดขนมปังอ่ะน้ำฝนไป เตรียมตัว ไปเร็วฝนเร็ว เออเปล่าไม่รู้ค่ะปัด TikTok มาแล้วเจอ แค่ปัด TikTok มาแล้วเจอแล้วก็เกิดความ อยากรับประทานขึ้นมา เกิดความอยากรับประทาน เล่อยากกินไปเรื่อย ไอ้ปุ๋ยมาหาแม่สิ ปุ๋ยแล้ว อ๋อพรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้ปุ๋ยมานี่แล้ว ปุ๋ยบมปุ๋ยโอ้โหพอมึงเห็นยายกินข้าวมึงไม่สนใจแม่เลยนะทุกคนดู โอ้โหมึงพอมึงเห็นยายกินข้าวมึงไม่สนใจแม่เลยนะเป็นแบบนี้นะไอ้ปุ้ยนะมึงนะ เออกลางคืนลูกเตะโอ้แหละแกก็ให้ผัวแกเฝ้าลูกไปเต้ เออ บอกกับป้าเขาเฝ้าหลานไปก่อนให้ก็นอนกอมหลานไป
ไม่
ไม่เป็นไรจะดูว่ากินอะไร
ปลาเค็ม
<laughs> กินข้าวง่ายๆครับทุกคนกินข้าวง่ายๆนี่เห็นไหมล่ะ นี่ ไป
ป้า
ถุงเงินถุงทอง เหมือนเด็กๆที่บ้านเลย เฝ้าถ้ายายเขากินของนะทุกคนโอ้ไม่ต้องเรียกหรอกค่ะนุ่น รักยายขึ้นมาทันทีทันใด รักยายรักยายมากอืม แหมคบไม่ได้นะ ไอ้โป้ยมึงไม่ต้องนอนกับแม่เลยนะคืนนี้
เออปัญหาเชื่อใจมันตัวเป็น
มึงไม่ต้องนอนเลยมึงนอนข้างนอกเลย ไม่รักมึงแล้ว เออมึงนอนกับยายไปเลย เดี๋ยวกูรักไอ้ถุงทองดีกว่า รักไอ้ถุงทอง นี่ทุกคนที่เมื่อวานไปงานศพเนี่ยบ้านศพบ้านศพบ้านข้างหน้าเลย เจนวลเจนวล
ว่าจะไปว่าจะไปตรงไปป่ะ
ฮะ
แต่ทีนี้ว่าจะไปตรงไปป่ะ
เออจะไปดีป่ะเนี่ย
ว่าจะไป ไปกับที่ไปไม่ไปกับที่ไม่ไป ที่นะ ไม่ไปอะไรมาก
สวัสดีค่ะคุณแพรรี่สวัสดีพี่แหม่มค่ะสวัสดีพี่แหม่มค่ะ ขับรถตากฝนมาแล้วก็แบบผมก็คือแบบ ไปหมด กระเดะกระเดะเข้าไปเข้าแล้วขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูวัยรุ่นในบ้านก่อนเขาน่าจะกำลังแพ็คกำลังแพ็คเสื้อกำลังแพ็คเสื้อ
แล้วบอก จะแม่ฟังให้ไหม
อะไร
หมึก มีกับร้อย หมด
มาอีกแล้วฟอร์ดไปไหนอีกแล้วฟอร์ดไปไหนอีกแล้วเดี๋ยวจะโดนเอาลงหลุมเดี๋ยวโดนเอาลงหลุม เฮ้ย
โอ้ พูดเลย
จะพับเสื้อ
โทรศัพท์อยู่ไหน
นู่นครับชาร์จแบตให้อยู่
รกไปหมดห้องนอนห้องอะไรเนี่ยมาอยู่ไม่กี่วัน จากห้องที่ดีๆดูบ้างเวลาเขาเก็บที่นงที่นอนนะเขาเก็บสะอาดเรียบร้อยยังไงอะไรยังไง โอ้โหนี่อะไรก็ไม่รู้กองเกิง
เดี๋ยวฟอร์ดเก็บให้ฟอร์ดพับจะพับเสื้ออยู่ไง
เต็มไปหมด เออ
ขายครับเนี่ยใบเนี้ย
ไปหยิบจะมาใบนี้ใบไหน
นนใบข้างหลังเนี่ยอ่ะสามพันห้า
ไหน
นี่เอาไหม
แสนห้าจ้ะ
เอาเหรอ
ซื้อมาแสนห้าจ้ะ ไม่มีของถูกหรอกอยู่ในห้องเนี้ย
เนี่ยเนี่ยสี่พันแปด
อันนี้ขายได้อันนี้ไม่ใช่ของอันนี้อันนี้เป็นของอันนี้อันนี้แบบแฟชั่นอันนี้ไม่ใช่แบบไม่ใช่อันนี้ไม่แบรนด์
เหรอ
แต่อันเนี้ยขายจริงใครจะซื้อ
ไหน
ซื้อมาเจ็ดหมื่นขายห้าหมื่น
หุยเอาดี
จริง
เอามาดิเดี๋ยวขายให้เอามา
ไหนวะ
นี่มีตลาดอยู่
คุณ คุณไหนวะ เดี๋ยว
นี่คู่นี้
ไม่ใช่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  no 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 เอ๊ะหรือว่าอยู่ในอันนี้ สีดำอะ หรือว่าอยู่ใน
ก็มีสองคู่ไงเนี่ยสองคู่
ไม่ใช่ไม่ใช่มีคู่นึงที่เธอเคยใส่ไงอันหนักๆไม่ใช่อันนี้อันนี้ไม่ใช่
อ๋อ
สามคู่นี้ไม่ขาย
เอออยู่ไหนอ่ะ
ขายห้าหมื่นถ้าใครจะซื้อ
นี่ปะ
สีดำป่ะอันหนักๆนะ
เออ นี่แหละ มั้ง
ไหน เออเออนั่นแหละ นี่ทุกคนคู่นี้ คู่นี้ของแท้หลุยส์วิกตอง เบอร์อะไรเท่าไหร่วะ
สี่สาม
เออนี่ ลายแบบ นี่นี่นี่รุ่นนี้ ใครสนใจ ใครสนใจมาเร็ว
ห้าหมื่น
ขอคนไม่เล่นขอคนไม่เล่น
ลดไปสอง
ขอคนไม่เล่นเลยสภาพนางฟ้า
คือใส่สองรอบอะอะ
จ้า <laughs> ฝนมาแล้วห้าหมื่น
อ้าวพี่ฝนแกไปไหนอะหายแกนาน
ฮะ
แกหายแกนานแกไปไหน
มาเร็วเร็วฝนมา น้องฝนที่นาเลน ฝนที่นาเลนจะไปกินขนมปังปะเนี่ยเดี๋ยวไปรับ บอกกับป้าเลย แต่บอกว่าไปกับพี่ ถ้าป้ามีปัญหาให้โทรมาเคลียร์ บอกป้าเลย บอกว่ามีปัญหาโทรมาเคลียร์ไปบอกป้าไป เดี๋ยวไม่ซื้อ เค เอฟ ซี ให้แล้วนะบอกกับป้า เดี๋ยวไม่ซื้อ เค เอฟ ซี ให้นะ <laughs> โอ้ดูผมสิ ดูผมสิ เออคนที่จะไปกินขนมปัง นี่ คู่นี้ คู่นี้ ขายค่ะ ขายจริง อย่างเท่ทรงผมเท่มาก <laughs> พุทธรูปสีเทาสวยอันไหน พุทธรูปสีเทาอันไหนอีก ใหญ่มากรองเท้าก็มันเป็นรองเท้าหลุยวิกตอง ของแท้ ขายใครสนใจแล้ว search หาดูได้ จะลงไลน์แล้วพิกัดครีมขวดสีฟ้าหน่อยอันไหนวะ อันไหนวะพิกัดครีมขวดสีฟ้าเดี๋ยวแป๊บนึงเปิดไฟก่อนเร็วๆใครจะซื้อขายรองเท้าขายรองเท้า ขายรองเท้าแล้ว ห้าหมื่นต่อได้ ห้าหมื่นต่อได้
อะไร
ฮะบอกจะขายรองเท้า
ใครของใคร
นี่ไงของนี่เนี่ย
ของเธอเหรอ
ไม่ได้ใส่คู่นี้ ไป
เช็คดีๆ
มาแล้วหลุยส์วิกตอง ไม่ไลฟ์ไม่ได้จะลงไลฟ์แล้วจะไปกินข้าว <laughs> จะไปกินข้าวจะพาแฟนไปกินข้าวแล้วค่ะยังไม่ว่างเดี๋ยวก่อน กูว่าอีพวกที่มาแบบดึงดันให้กูไลฟ์กับเจ๊จ้อนี่น่าจะเป็นเจ้าหนี้เจ๊จ้อแน่เลยกูว่าดูร้อนเงินกันนะเนี่ยทำงานกันเป็นทีมหรือเปล่าเนี่ย ดูร้อนเงินนะ ทำงานกันเป็นทีมนะพวกหล่อนเนี่ย ไปทุกคน สภาพนางฟ้ามากสวย ของแท้เลยหลุยส์วิกตอง เบอร์เจ็ดเครื่อง เจ็ดเครื่อง เจ็ดเครื่องเจ็ดเครื่องเจ็ดเครื่อง เจ็ดเครื่องค่ะไซส์ยุโรป เจ็ดครึ่งนี่เท่าไหร่อ่ะทุกคนเจ็ดครึ่ง เจ็ดครึ่งเท่าไหร่ ทุกคนเจ็ดครึ่งเท่าไหร่ เออ <laughs> มีคนตะโกนมาบอกสี่สามเจ็ดครึ่งเท่าไหร่สี่สิบสามมั้งใช่ไหมเออเจ็ดครึ่งสี่สาม ไซส์สี่สิบสามมา เดี๋ยวเอาเอาอีกข้างมาก่อนเดี๋ยวจะโพสในบ้านฟ้าแล้ว เนี่ย นี่นี่ นี่เดี๋ยวสักแป๊บนึงนะเช็ดก่อน เช็ดก่อน เดี๋ยวหา ขายเจง มีกล่องและใบรับประกันถุงกล่องนะกล่องยังอยู่นะเดี๋ยวแต่เดี๋ยวต้องไปเลือกกล่องก่อนว่ามันกล่องไหนไม่รู้อ่ะเพราะว่ากล่องมีแต่ว่าเอากล่อง กล่องมันเยอะอ่ะเพราะว่าเราซื้อรองเท้ารองเท้าหลุยซื้อมาใส่หลายคู่มาก ซื้อรองเท้าหลุยมาใส่หลายคู่มาก ไม่เอี่ยมเลย เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน ผู้ชาย ลายจระเข้ เขาทำเลียนแบบลายหนังนี่นี่เนี่ยเป็นรุ่นนี้ นี่เนี่ยรุ่นนี้เลยเนี่ยใช่ป่ะนี่อ่ะเนี่ยรุ่นนี้เลยเนี่ย รุ่นอะไรอะไรเขาเขาอ่านว่าอะไรทุกคน ใครเก่งภาษาอังกฤษอ่านให้ดิฉันหน่อยสิ แล้วดิฉันน่ะชอบแบบ นี่นี่ เนี่ยเจ็ดหมื่นสามนะคะ นี่รุ่นนี้ไม่ได้โกหกซื้อมาจากช็อปเจ็ดหมื่นสาม ดิฉันเอาแค่ห้าหมื่นพอ เจ็ดเจ็ดครึ่งถ้าไม่มีใครเอาเดี๋ยวไปเปิดในบ้านฟ้าแค่หมื่นเดียวนะ แต่จะต้องมีคนแบบประมูลแน่นอน นี่ นี่นี่รุ่นนี้เอา ทุกคนดูให้หน่อยอ่านอ่านอ่านเป็นภาษาพิมพ์เป็นภาษาไทยให้หน่อยเขาเรียกรุ่นอะไร นี่นี่รุ่นนี้ พี่สุเอาดีๆ <laughs> พี่สุไม่ล้อเล่นค่ะเอาดีๆ เบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดครึ่งนะคะเบอร์สี่สิบสามสภาพใหม่มากเพราะว่าใส่น้อยมาก มันดูผู้ชายไปก็เลยแบบ มันดูผู้ชายไปอ่ะ ก็เลยแบบไม่ได้ใส่ มันดูผู้ชายไป มันดูผู้ชายไป นี่ สวยมาก ใส่น้อยครั้งมากเลยอ่ะ มันดูผู้ชายมันดูแมนไปก็เลยแบบ แล้วมันเป็นรุ่นแรกๆอืม มีกล่องให้ค่ะมีกล่องให้ กล่องมีเดี๋ยวไปหาก่อนมีกล่องให้ ไอ้บัตรไอ้ใบมันก็น่าจะอยู่ในกล่องนั่นแหละ สวย กล่องหลุยที่ฉันไม่ค่อยทิ้ง แต่ถ้าเป็นของแบรนด์อื่นที่ฉันทิ้งไปหมด นี่ รุ่นนี้ หน้าช็อปขายอยู่เจ็ดหมื่นสาม นี่นี่เขาเป็นอย่างนี้เขาบอกว่ารุ่นอันนี้นะเวอร์ชั่นเวอร์ชั่นหนังลูกวัวพิมพ์ลายหนังพิมพ์ลายหนังจระเข้ alligator alligator <laughs> ได้แรงบันดาลใจจากแฟชั่นโชว์ มาก่อนด้วยรูปทรง oversize และพื้นรองเท้ายางด้านนอกโทนสีเดียวกันชวนให้นึกถึงรองเท้าผ้าใบอันเป็นเอกลักษณ์ เสริมด้วยโลโก้ยางอักษร แอล วี ประทับบนลิ้นรองเท้าด้านขวานะคะเออ ผลิตในอิตาลี อ่ะไม่มีใครเปิดหรอกเดี๋ยวไปโพสต์ดีกว่าบ้านฟ้า เปิดที่หมื่นหนึ่งนี่แหละใครแม่งให้เท่าไหร่ เปิดที่เท่าไหร่ดีอะ ซื้อมาเจ็ดหมื่น เปิดที่สามหมื่นดีกว่า โอ้รองเท้ากระเป๋าไม่ขายครับเพราะว่ากระเป๋าใช้ทุกลูกเลย กระเป๋าหลุยใช้ทุกใบเลยค่ะไม่มีอันไหนที่ไม่ใช้เลยใช้หมด เออเออมีอยู่อันแรกๆ อันแรกๆมีอยู่ อันแรกๆมีอยู่ที่ไม่ได้ใช้ <laughs> มีนะไม่ใช่ว่าไม่มี มีอยู่นะอันที่ไม่ได้ใช้อ่ะ อันที่ไม่ได้ใช้มีอยู่ไม่ค่อยได้ใช้ใช้คำว่าไม่ค่อยได้ใช้แล้วกัน นี่อันนี้สองอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เดี๋ยวเอามาให้ดูเพราะว่ามันเป็นกระเป๋าใบแรกๆที่ซื้อ เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจของน้องได้บอ
เออ
โทรมาเว้ามาอ่อยคอ
มึงจะปล่อยเหรอ
ไม่ให้ให้เขาดู ว่าอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ เฮ้ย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 ออกไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ อันนี้ ไม่ค่อยได้ใช้ แต่สวยนะ รุ่นนี้สวยนะ สวยนะ นี่รุ่นนี้สวยนะ อันนี้ นี่ แล้วก็มีกระเป๋าอันเล็กข้างใน นี่กระเป๋า ลุยวิกตอง ซื้อจากช็อปทุกลูกทุกใบ ไปสามารถดูประวัติการสั่งซื้อได้ ไม่ได้ซื้อจากห้างนะคะซื้อจากไม่ได้ซื้อจากที่เขามาแบบมือสองนะจ๊ะซื้อแบบมือหนึ่งมาเด้อ เนี่ยแต่ลูกนี้ใหญ่ดี สวยลูกนี้สวยลูกนี้สวยใหญ่ดีแล้วก็มีกับตรงนี้ด้วย ใส่ไว้ข้างในหรือจะห้อยข้างนอกให้มันดูเก๋ๆก็ได้ ขอดูด้านในนี่คุณดูอันนี้สิ คุณดูอะไรนะ คุณดู ตะขอมันดิตะขอมันใหม่เอี่ยมเลย ตะขอมัน ตะขอมันใหม่เอี่ยมเลย นี่ดูข้างในใหม่เอี่ยม ใหม่เอี่ยมมากข้างในไม่มีอะไรเลย ใหม่เอี่ยมสุดๆมีอะไรก็ไม่รู้ยาอม ตาโบตันนี่ค่ะข้างในมันเป็นอย่างนี้โล่งๆแบบนี้ แต่ว่ามีช่องให้เก็บของได้ช่องหนึ่ง มีช่องเก็บของให้ช่องหนึ่ง แบบนี้ นี่ ก็อันนี้จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะอันนี้ อยู่ในนี้ อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่วะจำไม่ได้ แต่เป็นแสนนะ <laughs> ทุกคนดูราคาให้หน่อยสิเคยซื้อมาเท่าไหร่จำไม่ได้นะแต่ใหม่เอี่ยมใหม่มากดิฉันใช้ของคุณไม่ต้องกลัวเลยถ้าลูกไหนไม่ได้ใช้ประจำมาคือใหม่มากลูกนี้สวยโอ้ยเสียดายไม่ขายแล้วดีกว่า จะได้อะยังสวยอยู่เลยอะ สวยไม่ค่อยได้เอาไปถือเลยอะ ไม่สวยนะ ว้ายสวย เปลี่ยนใจแล้ว แล้วก็อันนี้ ลูกนี้เป็นลูกแรก ลูกนี้เป็นลูกแรก เล่นไฟใช่มันจะเป็นสารอะไรไม่รู้ว่ามันจะแวบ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 อันเนี้ยอันเนี้ยมันจะแบบแวบแวบสีอันนี้เป็นมันออกโทนสีฟ้านะคะฟ้าน้ำเงินน้ำเงินฟ้า มันมีหลายลูกไงที่ไม่ใช้เพราะว่ามันเยอะแล้วตอนหลังก็เปลี่ยนจากหลุยไปใช้เอ่อ อะไรนะ ของอะไรวะ จำยี่ห้อไม่ได้ปะ นี่นี่ก็ใหม่เอี่ยม ใหม่ทุกอัน ไม่ใช่กุชชี่ดิ Dior Dior เออกุชชี่ Dior เออนั่นแหละ อันนี้แถมเหรียญให้ด้วยค่ะถ้าใครเอา แถมเหรียญให้ด้วยนะคะเอาไปไว้หยอดตู้บริจาค อันนี้แถมเหรียญให้ด้วยค่ะ ถ้าใครเอาลูกนี้นะคะเราจะไม่เอาเหรียญออกเราจะส่งไปให้พร้อมเหรียญเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ <laughs> มีเหรียญด้วยเหรียญนี่น่าจะอยู่รอสองสามปีสองปีแล้วค่ะ อันนี้เป็นลูกแรกที่ซื้อให้กับตัวเองตอนที่เริ่มแต่งหญิงและรู้สึกว่าจะต้องมีกระเป๋าถือก็เลยแบบอีลูกนี้ก็เลยตามมาเป็นลูกแรก ลูกนี้ตามมาเป็นลูกแรกค่ะ แล้วก็ลูกนู้น นี่ อันนี้ก็คือความหลุยตะโกนเลยแบบ basic basic เป็นความหลุยความอะไร นะคะจากจากช็อปนะคะไม่เคยฟอกหนังไม่เคยอะไรทั้งนั้น ไม่เคยมีฟอกหนังไม่เคยมีอะไรนะคะอันนี้แบบดั้งเดิมเลย จำราคามันไม่ได้แล้วอ่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจของน้องได้บ้าง อ่ะแล้วก็อันนี้ อันนี้กุชชี่ อันนี้กุชชี่มีหมาด้วยเฉพาะหมามันกี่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 บาทว่าจำไม่ได้อันนี้รู้สึกเหมือนไปซื้อกับน้ำฝนนะเนี่ยน้ำฝนจำได้ไหม อันนี้ อันนี้จะดูมีความแบบเนี่ยแล้วก็หาแว่นไม่เจอแว่นมันอยู่นี่หมด นี่ มีแว่นนะคะ เออนะคะมีความแบบ มีความแบบแว่นนิดนึงอืม แล้วก็มีหวีหวีน้ำฝนนะอันนี้เป็นหวีน้ำฝนนะคะ นี่ มีความหวีม่วงนะคะเออหวีม่วง <laughs> มีความหวีแบบ หวีแบบตะมุตะมินิดนึง วะแต่แว่นไม่ได้นี่แว่นหลุยแว่นวินเทจนะคะแว่นนักบินนะจ๊ะแว่นนักบินนะจ๊ะ นี่หาตั้งนานว่ามันไปอยู่ไหน นี่แว่น แว่นแว่น นี่ อันนี้ทิ้งละทิ้งสักทีเถอะ อยู่ในกระเป๋า เนี่ยบางทีของหายอ่ะมันไม่ได้หายนะเพียงแต่ว่าเราแบบ เราแค่แบบ ลืมมันไว้ตรงนั้นตรงนี้ ไม่ได้หายหรอกวันนี้ก็หาที่ตั้งไลฟ์ตั้งนาน สรุปอยู่ในกระเป๋า หากระทั่งกกนจะใส่เอ้ยกกนหายไปไหนหมดวะอ๋ออยู่ในกระเป๋าลูกเล็ก นี่แล้วก็มีแบบ พวงกุญแจ